Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง โดยหน่วยพิทักษ์ป่าซับป่าภู ออกตรวจป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่า บริเวณป่าริมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำวิ่ง พบชาย2คนเดินออกจากป่า และมีการแบกสัมภาระแบกไว้บนบ่า เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบ ชาย2คนได้แบกกวางออกมา เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการจับกุม และพบอาวุธปืนลูกกรดติดกล้องเล็งและท่อเก็บเสียง1กระบอก พร้อมกระสุนปืน.225 นัด เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 และพระราชบัญญัติอาวุธปืน เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุม ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์